ตรงนี้มัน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 ไม่มันไม่ลึกเท่าไหร่แต่มันยังเป็นหินอยู่
รับรองนะครับ
จ้ะ
ตอนนี้ครับขึ้นฮอดพุ่นเขาสิตัดเล็บให้เฮาได้ครับเพราะมันเปียพอดี
ที่คำพูดทำไมมันสวยจริงๆเลย
ไม่ก็
อ๋อเราแช่น้ำ
แช่น้ำไง
เราแช่น้ำ
คือเป็นสปานะครับ สปาให้ทำให้
อ่า
อ่าเราทำสปาเท้าไปด้วย
เราเย็นนะครับ Yes sir
คุ้ม
สปาเท้าสดชื่นมาก
ขึ้นสามชั่วโมงขึ้นไปบนบกถอดเล็บออกคนละ
สดชื่นจริงๆพี่จอมครับสดชื่นไหมครับครับผมเย็นเท้า
ถอดเล็บออก
ไข่มันลูกอะไร
ดูพี่จอมสดชื่นอะไรดู
จับซะแน่นเลย
จอม จับ จับไม่ปล่อยเลยรู้ไหม
พี่จอมบอกไม่เห็นยางตายพี่หรอ
พี่ลองลองเดี๋ยวพูดอยู่
ตอนนี้นะครับจะรอดขานางกวักแล้วนะครับ
ระวังหัวนะครับพี่วันครับ
ขานางกวักครับ
หัวครับ
อืมขานางกวัก
อ่าดูขาลูกนั่นเห็นลูกนั่นเหมือนนางกวัก
มันจะมุดเลยครับ
โอ้นี่ไงนี่ไง
เห็นไหมขานางกวัก
อ๋อมือนางกวักไงนั่นน่ะเห็นไหม
รอดขานาง
โอ้
ผามือนางกวักนั่น
ตรงนี้ว่ะ
เออนั่นเป็นมือนางกวัก อื
กรุณาระวังนะครับหัว
ม อืม
โอ้ พี่ดูต้นไม้
หัว
ต้นเบลอเลย
ระวังหัวนะครับ
จำจับครับผม ระวังครับ เห็นก็เสียวพอแล้วครับตอนนี้ไกด์กำลังขับรถไป
หัวแตกเลยหัวแตกเลย
แตกเลยเหรอ
หีแตกเลย ยิ้มเนี่ย
กินไงเขาพูดไม่ชัดไง
ระวังหินใหญ่
นี่มาจะแตก
โผล่หน้าเข้ามาหน่อยอ่ะอาจารย์จำนงโอ้นั่น
ขึ้นมาเท่เลยสีขาวผู้เดียว
ลูกนี่
น้องพูดมานี่
มองมองกล้อง
อ่าผาข้างหน้าเขาเรียกว่า
เอา
อ่า
ผาแหงนครับ
ด้วยกันด้วยกัน
ผาแหงนครับ
ขาแหงนครับ
โอ้ยป้า
เพราะว่าเราได้โอ้โห
โอ้
เพราะเราต้องแหงนถึงจะเห็น
ถ่ายถ่ายถ่ายครับ
ไม่ไงไม่ไง
ไม่เห็นไม่เห็น
อืม
ถ่าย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 
เราต้องแหงนดูเราถึงจะเห็น
เอออันนี้น้ำนิ่งแล้ว
ขาแหงน
อืม